เจ๊สั่งข้าวหน่อย
กินอะไร
มีกะเพราไข่ดาวปะ
นี่ขายอะไร
ไก่
เออ จะกินอะไร
อ่ะ ข้าวมันไก่ก็
กะเพราไก่ไปกินที่อื่น
โอ้
จะกินไหม
กินกินกินเอามาของ
กิน
กินก็รอเดี๋ยว
มาโอเคโอเค โห
เปรียบพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักจะมากแค่ไหนผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ทำอะไรอะ ไปร้องที่อื่นเลย ขายของก็ไม่ได้ยังมาร้องเพลงหน้าร้านอีกออกไป ยังไล่ไม่ไป ไปร้องที่อื่นไปตาบอดไป
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
จะแกล้งทำไม่รักก็ห้ามใจ ไม่ อยู่ ความรักบังเกิดจนล้นใจ หลับตานอนก็เห็นหน้าเธอวนเวียนตลอดคืนจะทนยังไงไว้ ก็เลยต้องยอมให้เป็นไป
คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันหูที่ไรแล้วขนลุกขนชัน โอ้ย ตัง โอ้ โห แล้วจะพอซื้อข้าวไหมเนี่ย โหยเหลือตังค์แค่นี้แล้วจะพอซื้อข้าวไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นี่คุณ เดินชนแล้วไม่ขอโทษเลยเหรอคุณ โห อะไรวะคนสมัยนี้ไม่มีน้ำใจกันบ้างเลยหรือยังไงเนี่ย
เฮ้ย
ฉันชอบ
เฮ้ยฉันก็ชอบ
พี่คะ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอคะ
พี่คะ หนูชื่อเฟอร์นี่นะคะ เฮ้ โอ้ย
แกลองแกลอง
อะไรวะแก
พี่คะ หนูชื่อเอมมี่นะคะ
เฮ้ยแกทำไม เขา ไม่พูดอะไรกับเราเลยวะ เฮ้ย
อะไรวะแม่งโคตรหยิ่งเลยอะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นใบ้วะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ คนพิการตาบอดอย่างผมอะไม่เคยมีใครให้ความช่วยเหลือเลย ไปไหนก็มีแต่คนรังเกียจ แต่ผมก็มีความฝันนะพี่ ผมฝันอยากเป็นนักร้องแต่ผมตาบอดเลยไม่มีใครรับเข้าทำงานสักที่เดียว พี่พูดไม่ได้เหรอครับ โอ๊ย งั้นเราจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงครับพี่ไม่เป็นไรพี่ ผมอยากร้องเพลงให้พี่ฟัง คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
อาจจะมา คนละทางแต่รวมฝันไปด้วยกัน กว่าจะมา ได้ใกล้กัน ก็ต้องใช้เวลาเท่าไร ระหว่างเรา ทุกคน ผูกพันกัน ด้วยหัวใจ สุขและทุกข์ สักเพียงไหนแต่ว่าใจเราใกล้ชิดกัน หากเวลาที่ผ่านพ้นไป นานเท่าไรยังไม่เปลี่ยนผัน คำคำนี้ที่มีให้กันยังไม่เปลี่ยนแปลง แด่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสนไกลฉันไม่หวั่น